โบเราไปหาพี่ฝนกันดีกว่านะ โอ้ ไม่รู้ว่าวันนี้พี่ฝนไปไหนหรือเปล่านะ ชวนไปหาอะไรกินกันหน่อยดีกว่าเนาะ บูบูบู แหนชอบใจใหญ่เชียวนะ ไป มานี่เร็ว อืม ไปกินอะไรกันดีนะวันนี้ มาดิเร็วๆเข้าโบ บูบู มาเร็ว ไป เอ๋ รถจอดอยู่นี่นา พี่ฝน พี่ฝน เงียบกริบเลยอะ พี่ฝน อยู่ไหมเนี่ย อ้าวปุ๊กปิ๊ก พี่ฝนอยู่หรือเปล่า ปุ๊กปิ๊ก พี่ฝนไม่อยู่อ่ะพี่เอก วันนี้เขาไปขายของที่ตลาดอ่ะ ได้ข่าวว่าเปิดขายของแล้วคนมาเยอะมากอ่ะ ก็เลยไปแล้วทิ้งปุ๊กปิ๊กไว้เนี่ย หิวชะมัดเลยอ่ะ หาอะไรกินหน่อยดิ อ้าว พี่ฝน ไปตลาดแล้วเหรอ งั้นปุ๊กปิ๊กมากับพี่เอกก็แล้วกันนะ เราตามไปดูพี่ฝนกันหน่อยดีกว่า ว่าขายของออกมาดีขนาดไหน เออ หายไปเฉยเลยอะไปโบไป บู เฮ้ย ไปไม่บอกกันเลยนะเนี่ย สงสัยจะขายดีแล้วแอบเก็บเงินไว้คนเดียวเปล่า อืม หิวด้วย แวะซื้ออะไรที่ตลาดกินกันเลยดีกว่านะทุกคน เอางั้นก็ดีเหมือนกันพี่เอกปุ๊กปิ๊ก ขอปลาหมึกย่างนะ นี่ไงถึงแล้วเฮ้ยวันนี้เขามีงานอีกแล้วเหรอ เออ พักนี้เมืองซากุระเราจัดงานบ่อยจังเลยนะทุกคนนะ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมคนเยอะจังเลยอ่ะ
เมื่อไหร่ฉันจะได้สักทีเนี่ยฉันอยากได้แล้วนะ
พ่อของฉันก็ไม่ได้สักทีรอต้องนานแล้วเนี่ย
โอ้ยน่ากินจุงบอยนะเนี่ยขอฉันสักสิบไม้เลยก็แล้วกัน
แล้วทำไมร้านนั้นคนเยอะอย่างเงี้ย
เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามา ข้าวโพดย่างอร่อยอร่อยจ้า
ก็ร้านนั้นน่ะร้านพี่ฝนนั่นแหละ
เลขเข้ามาจ้าข้าวโพดหวานหวานจ้า
ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กคนจะเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อไหร่จะถึงคิวฉันสักทีเนี่ยฮะ
โหดูดิ
เลขเข้ามา
พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
เอ้าพี่เอกเหรอมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้นี่ดิ แล้วมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอ้าไม่เห็นหนอนี่ไงขายป๊อปคอร์นน่ะ
เราไม่เห็นบอกกันเลยว่าขายป๊อปคอร์น
<laughs> ข้าวโพดย่างพี่เอก เนี่ยดูดิหอมมากเลยนะ
ทำไมคนเยอะจังอะ
ก็ก็แหมวันนี้ขายวันแรกก็เลยแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไง
อ๋อ การตลาดดีนะเราอะ
ใช่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะข้าวโพดย่างร้านพี่ฝนนะนะหอมหวานสดใหม่เลยล่ะก็เลยขายดิบขายดีอ่ะ
อ๋อ ว่าแต่ว่าแล้วทำไมทิ้งปุ๊กปิ๊กไว้ตัวเดียวที่บ้านเนี่ย
ไม่ได้ทิ้งเลยบอกว่าให้ปุ๊กปิ๊กอะนะเอาน้ำตาลมาให้ด้วยป่านนี้ยังไม่มาแล้วนี่มันเมื่อไหร่เนี่ยฮะ
เอาน้ำตังน้ำตาลอะไรอ่ะ ตังก็ไม่ให้ น้ำตาลในครัวก็ไม่มี
อ้าวเหรอฉันลืมให้ตังนายไปเหรอ
อ่ะ
ก็เมื่อเช้าฉันก็บอกแล้วไงบอกว่าให้นายตามฉันมาเร็วๆไปซื้อน้ำตาลให้ด้วยอ่ะ
ก็จะเอาตังค์ที่ไหนอ่ะ ฉันเป็นแมวนะ
เฮ้ยอย่างนี้ทุกที นี่ไงคุณลูกค้าเขากินแล้วอ่ะหุยอร่อยมากเลยนะจ๊ะอันนี้จ้ะฉันขออีกสิบไม้
โอ้ผมขออีกสามชุดนะครับกลับบ้าน
พี่เอกดูดิตังเป็นฟ่อนเลย
เฮ้ย นั่นไง เห็นแก่เงินจริงๆด้วย
<laughs> ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวทิ้งร้านแป๊บหนึ่งก่อนนะ
เอาแล้วจะทำอะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อบ้าน
เฮ้ย แล้วร้านใครดูล่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสวยก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน
อะไร
เอาชุดไหนดี
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ทำไมอ่ะก็ได้ตังค์แล้วอ่ะ นี่สีนี้ก็สวยนะนี่เลยนี่เลยเดี๋ยวต้องเป็นแบบ โบสีดำใช่ไหมแล้วก็ชุดเอาเป็นสีเหลือง
เอ่อ อันนี้ราคาครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวพี่เอกพี่เอกเปลี่ยนด้วย
แล้วพี่เอกจะต้องเปลี่ยนทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะไปซื้อบ้านสีเหลือง
เอาแล้วร้านน่ะ
ร้านก็เดี๋ยวค่อยไปใหม่ขายข้าวโพดย่างเป็นสีเหลืองไงก็เลยจะไปซื้อบ้านสีเหลือง
มา
เข้าใจไหม
เออ
<laughs> มาเร็วเนี่ยเห็นไหมพอใส่ชุดสีเหลืองแล้วก็แหมสวยเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยตังเป็นฟ่อนเลยเห็นปะ
หมดคำจะพูดจริงๆพี่เอก
ทำไมอ่ะก็ฉันทำมาหากินได้ตังมาก็ต้องใช้บ้างไงใช้ให้เป็นประโยชน์อะซื้อบ้านน่ะ
ซื้อบ้าน <laughs> ซื้อ
ซื้อบ้านไงทำไมอ่ะ
ซื้อไปตั้งหลายหลังแล้วเนี่ย
ถ้าซื้ออีกสักสิบหลังจะเป็นไรไปเนี่ยขายของได้มาเยอะกันเนี่ยนะ
โอ้โห โอ้โห แม่ค้าข้าวโพดรวยซะอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ข้าวโพดร้อยล้านไม่รู้จักเหรอมาเร็วเข้า
แล้วเราไปเอาข้าวโพดที่ไหนมาขาย
อ๋อไปรับจากต่างจังหวัดมาดิ
รับจากต่างจังหวัดเลยเหรอ
ใช่ขับรถไปต่างจังหวัดมาแล้วก็บอกให้ปุ๊กปิ๊กไปซื้อน้ำตาลอ่ะก็ไม่ยอมมาสักทีรอตั้งนาน
ฮะ ก็บอกแล้วว่าใช้อย่างเดียวตังค์ไม่ให้จะไปซื้อยังไงอ่ะ ฉันเป็นแมวนะ
โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยสอนปุ๊กปิ๊กไม่ค่อยรู้เรื่องมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวซื้อบ้านก่อน นี่นี่ร้านเดิมร้านเดิมพี่เอก
เดี๋ยวพี่ฝน
ฮะ
แล้วจะเอาบ้านอะไรเนี่ย
บ้านสีเหลืองไง
เดี๋ยว
บ้านสีเหลืองอ่ะไม่รู้จักเหรอ
นี่มันจะเหลืองทั้งคลิปแล้วเนี่ย
เออก็เหลืองทั้งคลิปนี่แหละดีแล้วมาแล้วพวกเรานี่ร้านเดิมร้านเดิม
เบอร์
มาเร็วพวกมาเร็วเข้า
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอิมอยากได้บ้านสีเหลืองอะค่ะ
โอเลือกเอาตามใจชอบเลย
จริงเหรอคะ
จ้า
มีสีเหลืองอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ
มีหลายเหลืองหลายเฉดด้วย
หลายเฉดด้วยโหดีจังเลยงั้นเดี๋ยวขอซื้อสีเหลืองหลังนี้ก็แล้วกันนะคะ
เออ ตังมาบ้าน
ตังให้ไปแล้วค่ะ
ตังมาบ้านไปได้เลยนะจ๊ะ
<laughs> มาเร็วพี่เอกอย่าช้าพี่ฝนอยากรีบไปดูแล้ว
นี่ทำไมไม่อุ้มฉันไปด้วยเนี่ย
โอ้โหใช้ให้ไปซื้อน้ำตาลยังไม่ไปเลยมาเร็วพวกปิ๊กขึ้นมาเร็วๆเข้า <laughs> หัวเราะ
อะไร อะไรของพี่ฝนเนี่ย
หัวเราะทำไมอะทะเลาะกับแมวไม่ได้เหรอ
ก็นะ เอาแล้วโยนปุ๊กปิ๊กลงไปทำไมอ่ะ
ใครขึ้นรถเองไง
อย่างงี้ทุกทีอ่ะ
เดี๋ยวก่อนทุกอย่างสีเหลืองใช่ป่ะเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนสีรถก่อน
บู
นี่นี่เดี๋ยวเปลี่ยนสีรถทายซิสีอะไร
รถก็จะเปลี่ยนด้วยเหรอ
ใช่สีอะไรทายซิสีอะไร
สีดำ
ไม่ใช่
สีน้ำเงิน
ไม่ใช่
สีชมพู
ไม่ใช่
สีเหลือง ไม่ใช่
ถูกแล้วไปเร็วไปเร็ว
นี่จะให้เล่นอันนี้จริงๆเหรอ
ไปเร็วได้รถสีเหลืองแล้วเรียบร้อย
อ่า
มาเร็วทุกคนเดี๋ยวจะไปบ้านแล้ว
นี่ นี่รีบมากเลยนะเนี่ย
รีบรีบรีบจัดเร็วเข้า เร็วนี่บ้านสีเหลืองนี่ จีพีเอส
บ้านสีเหลืองเลยเหรอ
เปิดแล้ว ใช่ใช่ จี พี เอส เปิดเดี๋ยวไปตามลูกศรเนี่ยก็ไปถึงแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนมันอยู่อยู่ตรงไหนเนี่ย ทำไมมันอยู่ข้างหลังอะ
นี่ไง นี่ไงเดี๋ยวถอยรถกลับไปพี่เอกต้องหันหัวทางไหนอ่ะ
ก็
ไหนไหนไหนได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
วางเงินลงก่อน
แล้วขับพวงมาลัยเนี่ยเน่เน่
อ่า วางเงินลงก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน ใจเย็นๆนะ
วางไม่ได้เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กแอบหยิบไป
ฉันจะเอาไปทำอะไรอะ ฉันเป็นแมว ฉันจะใช้เงินทำไม
นายก็ไปซื้อปลาทูหมดไง
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเฮ้ยมันต้องเลี้ยวซ้ายทางนี้อ่ะ
ตกลงอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่ฝน
โอ้โหอยู่แถวบ้านคนรวยด้วยอ่ะ
ไม่ใช่แถวบ้านคนรวยแล้วแหละ ทำไมเหมือนอยู่ <laughs> ตรงแก๊งยากูซ่าสีชมพูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หรอกมั้งนี่ไง แถวโซนบ้านคนรวยกว่า
คนรวยแล้วมีรวยกว่าอีกเหรอ
นั่นไงใช่แล้วเห็นยัง
อ๋อ อยู่ก่อนถึงดีนะไปไปตั้งตรงแก๊งยากูซ่า
นี่ไงถึงแล้วโหนี่ไงแปะป้ายบ้านสีเหลือง
เฮ้ย ใช่เหรอ
อ๋อเขาเขียนป้ายไว้เห็นไหมสีเหลืองเห็นไหม
มัน มันอ่านว่าอย่างนั้นจริงเหรอ
เขาเขียนว่าบ้านสีเหลืองแน่นอน
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ตะเกียงนึกว่าคน
นี่นี่เดี๋ยวจอดจอดดิจอด
ก็พี่ฝนเป็นคนขับไง
เอานี่ไงถึงแล้ว
เฮ้ย เขามีตะเกียงมีประตูด้วยเห็นเปล่า
โอ้ โอ้
โอ้โห
สวย ว้า
โอ้
เยี่ยมเลยอ่ะ
อุงอ
ว้าวนี่ไงเหลืองดำเหมือนกับเสื้อพี่ฝนเลยดูดิ
นี่ตั้งใจป่ะเนี่ย
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ตั้งใจเปลี่ยนชุดมาตามบ้านเหรอ
เข้ากันน่ะเข้ากันเดะเลยเห็นไหม
อ่ะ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  แล้วไงต่อ
มาเร็ว
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวเข้าบ้านไง
ต้องเข้าบ้านก่อนเนาะ
อ๋อต้องเข้าบ้านด้วยปุ๊กปิ๊กมาเร็วๆน้ำตาลน่ะซื้อยัง
จะไปซื้อทำไมก็ไม่ขายแล้วไง
เอาขายเดี๋ยวกลับไปขายใหม่ขายแล้วรวยอย่างนี้ต้องขายต่อรู้เปล่า
ตังในมือส่งมาด้วย
อ่าเดี๋ยวไปซื้อน้ำตาลให้ใช่ไหมอ่าได้ได้ได้
แมวที่ไหนซื้อน้ำตาล
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่า โอ้โหสวยมากเลยนะเนี่ย
โอ้โห นี่มีรูมีช่องด้วยนะ
โอ้
ไม่ธรรมดาเลยนะพี่ฝนนะ
ขอ ขอแบบนี้สักหลังหนึ่งได้ไหมอ่ะโอ้ย
หลังนึงอะเหรอ
ดูดิมีตู้เย็นน่ะโอ้ตู้เย็นสองตู้
แต่ไม่มี ไม่มีอะไรในตู้เย็นเลยนะ
เอาบ้านใหม่ไงดีแล้วไม่มีของแถมก็ดีแล้ว นี่นี่อ่างอาบน้ำจากกุจี้
แน่ใจนะว่าไม่มีของแถมอะ
<laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่านี่โซนที่พัก ห้องรับแขก
ห้องรับแขกเหรอ
ใช่ห้องรับแขกนี่มีทีวีพร้อมเฟอร์นิเจอร์พร้อมไม่ต้องซื้ออะไรเลยเข้าอยู่ได้เลย
อ๋อ งออย่างนี้นี่เอง
อ๋อ เฮ้ยมันมีชั้นต่อไปอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูชั้นนี้ก่อนก็แล้วกัน
มันมีชั้นลอยแล้วก็ชั้นลอยกว่าอีกอะ
ใช่ใช่นี่โอ้โหมีระเบียง
มีระเบียง
โอ้อันนี้ไว้ตากผ้าได้นะเนี่ย
มันตากได้ที่ไหนแค่นี้ตากได้แค่ตรงราวระเบียงเนี่ย
เนี่ยตากได้ตากพวกที่นอนเนี่ยตากได้ไม่เคยตากเหรอ
ไม่เคยตากอะ
ว้า นี่มีโต๊ะโน้ตบุ๊กด้วย
โต๊ะโน้ตบุ๊กด้วยเหรอ
โอ้มีที่นอน
ที่นอน
ว้าเยี่ยมเลยเดี๋ยวไปดูชั้นต่อไปกันดีกว่าเฮ้ย
นี่เราเราจะตกใจทำไมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีห้องนี้อ่ะ
ห้องแอบ
เอออุ้ยมีแอร์ด้วยห้องนี้เย็นสบาย
เดี๋ยวนะมันแคบไปหน่อยเนี่ย
เอาไว้อยู่แบบส่วนตัวไง
พอเดินมาปุ๊บนี่ล้มลงนอนได้เลยนะไม่ต้องทำอะไรเลย
เออใช่ใช่ ดีมากดีมากสุดยอด
ทำไมบันไดเขาแปลกๆนะ
เนี่ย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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่อะไรอ่ะ
ทำไมบันไดยึกยักจังบ้านหลังนี้
นี่อะไรอ่ะพี่เอกโอ้ยอันนี้ห้องห้อง
ไหนอ่ะ
ห้องนอน
เป็นห้อง
ใช่ห้องนอนใหญ่โอ
จะเรียกว่าห้องน้อนหรือยังไงดีมีดูทีวี
โคมไฟโคมไฟเบลเลอร์เลยอ่ะ
อุ้ยนี่ระเบียงสูงหน้าบ้านเนี่ยเอ้ยชอบโคมไฟพี่ฝน
โอ้สวยมากเลยระเบียงก็สวยสวยมีห้องน้ำในตัว
ยัง ยังไม่ทันดูโคมไฟข้างบนเลยเดินหนีมาซะแล้ว
ดูแล้วพี่ฝนดูแล้วเรียบร้อย นี่เดี๋ยวไปต่อไปต่อ
มันติดอะไรเนี่ย
ไม่รู้สิ
อย่าเบียดกันดิประตูมันแคบ
โอ้อันนี้มันเป็นชั้นลอยโอ้นี่มีห้องใต้หลังคาด้วย
เออเมื่อกี้ห้องใต้หลังคาอันนี้ดาดฟ้า
โอ้ด่านฟ้านะพี่เอกเดี๋ยวรอนี่นะเดี๋ยวพี่ฝนขอบินขึ้นไปชมบ้านแป๊บหนึ่งก่อน
เลิกถือเงิน <laughs>
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวเงินหล่นนี่ไงโคมไฟสวยเห็นเปล่า
อ่าโคมไฟเขาแบบเป็นกลมๆนะโอ้โห
อ๋อหรูหราหรูหรา
สว่างวุ้งวิ้งวุ้งวิ้งเลยนะ
อ่าบ้านหรูหราเห็นไหมคนเราต้องรู้จักทำงานทำงานแล้วได้เงินนะแล้วก็จะมีเงินมาซื้อบ้านใช่ไหมโบ
บู บู
โบไปทำอะไรข้างบ้าน โบมานี่เร็ว
บู
<laughs> มานี่เร็วโบ
ไอ้
อะไรอีกอะปุ๊กปิ๊ก
เจ้าหมาโง่นะมันติดอยู่ตรงซอกกำแพงอ่ะ
เร็วๆเข้ามานี่เร็วถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวโบก็มาโบฉลาดโอ้พี่เอกหลบหน่อย
เอ้ย พี่เอกก็ยืนของพี่เอกอยู่ดีๆเหยียบลงมาเฉย
เอาไงเป็นไงมั่งอะบ้านสวยเปล่า
ก็ดีนะว่าแต่ว่าร้านข้าวโพดพี่ฝนเนี่ยป่านนี้คนไปยืนรอกันเต็มแล้วมั้ง
เดี๋ยวกลับไปขายต่อ <laughs> มาแค่นี้มาให้ดูบ้านก่อนเดี๋ยวจะรีบไปขายข้าวโพดทุกคนบุยบุยเดี๋ยวคราวหน้า
นี่มาแค่นี้ใช่ไหม ตัง ตัง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ตังซื้อน้ำตาลของฉัน
เดี๋ยว คราวหน้าพี่ฝนจะไปหลังไหนสีอะไรคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะบ๊ายบุยจ้ะ
Just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can.